ค่อยมาประเมินความ
เชียงปวดนะเนี่ย
ใช่ประเมินความสูง แล้วก็มันจะมี
พ่อบุ๋มสูงเท่าไหร่
180
ปูเจนสูง180ย่าลีสูงเท่าไหร่
170
170บุ๋มได้มาเท่าไหร่
171
อ้าว
ไอบิวได้เท่าไหร่นะ107 180เท่าไหร่ไม่รู้
โห
อัพเข้าไปอีกแต่ว่าของ
แต่ละคน
บุ๋มรู้ไหมว่าแม่พี่สูงเท่าไหร่
หนูอะ เฮ้ย
บุ๋มรู้ไหมว่าแม่พี่สูงเท่าไหร่
ไม่ทราบค่ะ
153พ่อสูงเท่าไหร่
160
8
159 160 159เขาได้171เหมือนกัน
คือพี่ต้องการบอกว่า
พี่ต้องการบอกว่าพี่สูงเกินมาตรฐาน
แล้วลูกเราต้องสูงเท่าไหร่
ลูกเราบวกกันก็จะ180กว่า
มันจะ180ได้ยังไง ลูกเราก็ต้องไปหาหมอ
ลูก
พีท
เราจะได้171บวก 171
ลูกเราเดี๋ยวพาเราไงก็พาไปหาหมอ
ลูกเราจะได้3 เมตร
ยังไงต้องสูง
3เมตร40
3 เมตร 50
3เมตร42
เอา50
3เมตร50เหรอ
เท่านั้น
อันนั้นต้องไปหาหมอ
หาหมอ
ถ้าไม่ไปหาหมอลูกเราจะได้
ลูกเราก็ต้องหาหมอพีท
แค่3เมตร40
ไม่ ท้องอ่ะ ไม่มีละจบ รังไข่จะอยู่ถึงมีลูกไหม วิธีคำนวณ มา
เออคำนวณได้แล้วพอเท่าไหร่
วิธีพิมพ์มือถือ วิธีคำนวณ
เราสูงเท่ากันเท้าเบอร์เดียวกัน
ความสูง
น้ำหนักเท่ากัน
ลูก
ลูกก็ต้องสูงเท่ากัน
ไม่ได้ลูกต้องไปสูงกว่าง่ายนิดเดียววิธีคำนวณง่ายนิดเดียว
ได้สิเราได้เป็นครอบครัวเดียวกัน
พันธุกรรมสิ่งแวดล้อมโภชนาการสำคัญการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอระบบการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ
คำนวณยัง
อธิบายฟังก่อนอันนี้เป็นเกิด
เกิด
พี่ปู flash sale เรามาไหม
ไม่เดี๋ยวเรามา
ถ้าไม่มาเราปักอย่าง
ตัวอย่าง
ก่อนต้องไป
อื่น
เช่น
อย่างอื่นก่อน
ดีไหม
พ่อสูง100 ตัวอย่างเช่น
พี่พี เรา จะลงไหม
ลง
อันนี้พีทหลบ
แต่เดี๋ยวเราต้องมา
ตัวอย่างเช่นอ่ะพี่ปู
ตัวอย่างเดี๋ยวคำนวณก่อน
แฟนพี่ปูสูงเท่าไหร่
พี่160แฟนพี่น่าจะ100 ไม่เกิน170
เฮ้ย Amazing นะ <laughs> เอาดีๆพี่ปู
160 กับไม่เกิน 170
จำไม่ได้
ผู้ชายถ้าไม่สูงมากอาจจะประมาณ168
อะไรแบบนั้นก็สูงกว่าพี่ไม่เยอะ
168 บวกพี่ปูเท่าไหร่นะ
ของพี่ 160
160เท่ากับปุ๊บนำผลบวกไปบวก13 บวก
13 อ่ะ
13ได้ผลออกมา ปุ๊บหาร2ลูกสูง170
ผู้ชายสูง170
เฮ้ยงั้นลูกเราจะสูงมาก
มันต้องมากกว่านั้น
โลคิดดูดิอา171บวก171แล้วก็บวก
บวก 13หาร 2
13 หาร2 2เมตร80 2 เมตร
ไหน
ไหน180บวก170บวก13เท่ากับหาร2
ได้ไหม
181ก็ไอบิวไงขึ้นไปถึงอยู่ไงประมาณคำนวณคร่าวๆ
อืม
บวกลบอยู่ที่7 ถึง
โห
9 เซน
ผู้ชายร้อยผู้ชายผู้หญิง
ผมไม่เข้าใจ
ผู้ชายมันต้อง175 ถึง 80ขอโทษ
มันขึ้นอยู่กับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับหลายไป
พี่พีได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้ว
มันเป็นความสูงคร่าวๆที่เป็นบวกลบ
ถ้าเรามากินนมมันช่วยไหมคุณ
นมเพิ่มความสูง
ช่วยมาก
ใช่
ได้กี่กระป๋องคะถาม
กับ กับออกกำลังกายที่ต้องทำให้ตัวยืด
ยืด
เพราะเด็กเด็กสมัยนี้พ่อแม่ปูไม่อยาก
ใช่ชุดบาสอะไรอย่างเงี้ย
โหนบาร์
รู้ไหมว่าหนูทำยังไง ตอนเด็กๆหนูต้องกินงาดำคั่วซึ่งทรมานกว่าเด็กสมัยนี้เยอะมากงาดำคั่วผู้ใหญ่บางคนยังไม่กินเพราะมันมีความขมหนูกินงาดำคั่วผสมกับเนื้อสัตว์ก็คือโปรตีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูคือแม่จะเอาวันนั้นโรยกับข้าวแล้วก็กินพอกินเสร็จเราก็ต้องไปนั่งกระโดดเงี้ยกระโดดแตะคานบ้านอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ยากกว่าสมัยนี้เยอะมากซึ่งสมัยเนี้ยวิวแบบพัดแบบ
นี่เขาแบบสุดยอด
เป็นนักโภชนาการ
ของต่างๆของเขาคือมันมาไกลมากแล้วซึ่งมันสบายกับเด็กยุคใหม่มาก
เฮ้ย เดี๋ยวเอาวิธีนี้มั่งกระโดดแตะ
ให้กระโดด
อุ๊ยพี่ปูเสียงดังก๊อบมาก